สวัสดีครับมาพบกับผมช่องและเพจสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับวันนี้ก็มาเจอกันในวันอังคารที่ สิบสี่ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้ก็มาเจอกันในเช้านะครับของวันอังคารครับ มาดูนะครับหลังจากที่เมื่อคืน ได้เกิดพายุเข้ามาสองคืนแล้วครับฝนตกมาสองคืนแล้วแต่ว่าก็มีตกหนักบ้างเบาบ้างนะครับผมก็มาดูสภาพน้องอ้อยนะครับผมนี่ น้องอ้อยอายุ สิบสามเดือนนะครับด้านบนก็เริ่มจะ ใบแห้งแล้วครับยังไม่ได้ลอกกาบนะครับก็มาดูนะครับ สิบสามเดือนแล้วนะครับผม แต่ความหวานก็ อ้อยหน้าฝนนะครับจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ ถ้าจะตัดก็น่าจะตัดไป พักเอาไว้ที่บ้านสักประมาณ สองถึงสาม วันนะครับก่อนที่จะไปคั้นขายนะครับมันก็จะให้ น้องอ้อยคายน้ำออกนะครับเพราะว่าน้องอ้อยตอนนี้ ได้น้ำมาเต็มๆนะครับสองคืนแล้ว นะครับมีน้ำขังมี น้ำขังนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ใช่น้ำท่วมนะครับ มาดูนี่ครับ สภาพ พายุอะไรนะครับเซินเจิ้นหรืออะไรเนี่ยครับ สำหรับใครอยากได้น้ำนะครับเรียกเลยนะครับ แต่ว่าสวนอ้อยไม่เอาแล้วนะครับมาดูสภาพนะครับสวนอ้อยนะครับ นี่นะครับ ฝนตกมา สองคืนนะครับ ฝนตกมาสองคืนนะครับดู ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ หกโมงนะครับ ที่บ้านผมน่าจะหกโมงนี่นะครับ หกโมงก็ดูสภาพนะครับน้องอ้อย เนี่ยครับบรรยากาศด้านบนก็ยังมี มืดครึ้มอยู่นะครับหญ้ารกมากนะครับตอนนี้ เราไม่ได้ลอกกาบอ้อยลอกใบอ้อยมาปิดนะครับหญ้าก็จะขึ้นงามมากนะครับ ล้มมาแล้วครับล้มตอนนี้ก็เอ็นเอียงนะครับเอ็นเอียง ขนาด อ่า ค้ำเอาไว้นะครับไม่อยู่นะครับ ค้ำเอาไว้ ไม่อยู่ มาดูด้านในนะครับโอ้โห งานช้างแล้วครับงานช้างแล้ว นี่นะครับ โอ้ my god อืม น่าจะ อ่าไอ้พวกที่ล้มอยู่นะผมว่าน่าจะเกินสามร้อยโลได้นะครับ โอ้ต้องตัดไป เอาไว้ที่บ้านนะครับต้องตัดไปไว้ที่บ้านพวกล้มนะครับต้องตัดหมด ต้องตัดออกให้หมด ตัดแล้วไป พักไว้ที่บ้านก่อนนะครับค่อยว่ากัน สภาพอากาศอย่างนี้นะครับ สามถึงสี่ วันเนี่ยผมว่า ฝนก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละครับนี่มีเริ่มเริ่มมีละอองฝนแล้วครับตอนนี้นี่ หกโมงกว่าแล้วละอองฝน ครับ ยังไม่ได้ลอกกาบเลยครับดู ต้องลอกกาบอีกรอบนึงเนี่ยผมว่าดู เขารับน้ำ รับน้ำฝนเยอะเกินเนี่ยต้องลอกกาบออกนะครับเขาสูงมากครับนู่น สูงมากนะครับต้องลอกกาบออกไม่งั้นเดี๋ยวล้มหมดนะครับ เดี๋ยวดูวันนี้จะได้ออกไปขายของหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ออกไปก็สงสัยจะเข้าสวน ชุดหนึ่งก็เริ่มได้แล้วครับนู่นชุดด้าน ชุดหนึ่งชุดสองก็เริ่มลอกแล้ว หนึ่งสองสาม ต้องลอกหมดนะครับเพราะว่าสี่ห้าลอกไปแล้ว โอ้นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้อ้อยชุดสามนะครับอ้อยอ้อยชุดสาม อายุสิบสามเดือนนะครับ สามเดือนกับอีก สองวันนะครับ นี่ครับล้มนะครับก็มีล้มบ้างนะครับผม เขาได้รับน้ำ เต็มที่ก็ ให้นับรับน้ำเยอะเกินนะครับ ทำให้ดิน มีความ นุ่มความชื้นได้รับน้ำเยอะเกินก็เลยล้มนะครับนี่คือหญ้าหวานนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลฝั่งด้านนู้นนะครับอ้อยชุด สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ ถึงสิบสองเลยนะครับฝั่งด้านนู้นเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม โอ้ตรงนี้ดินก็ นี่ครับยังมีน้ำขังน้ำแฉะอยู่เลยนะครับ พอแล้วนะครับฝน ไม่อยากได้แล้วครับสวนอ้อยไม่อยากได้ฝนแล้วครับพอแล้ว ชาวไร่ชาวนา เรียกเอาเลยนะครับใครอยากได้เรียกไปให้ตกที่นา ของท่านเองเลยนะครับผม นี่นะครับยังมีน้ำขังนิดนึง เหลืออยู่สามร่องนี้ยังไม่ได้ปลูกนะครับ ชุดนี้ อาร์ เค ชุดนี้สิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับ สิงคโปร์น้ำผึ้งสามคลองนะครับสามแถว นะครับ อาร์ เค อีกสี่แถวนะครับ ก็ น้ำท่วมขังนะครับน้ำขังก็โอเคอยู่นะครับ เขาขึ้นมาประมาณเดือนเศษๆสองเดือนแล้วน้ำขังไม่เป็นไรแต่หญ้าเยอะมากครับ เดี๋ยวต้องหาเวลามาถอนหญ้านะครับ นี่ก็คือชุดที่ ชุดที่แปดนะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับสิบสองยังไม่ลงนะครับว่าจะลงสิ้นเดือนนี้ นะครับ นี่น้อยนู่นนะครับชุดสี่ห้านะครับ แล้วก็หกเจ็ดนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดก็จะปลูกไล่ๆกันเลยนะครับเดือน เดือนเว้นเดือนนะครับเดือน นะครับนี่ก็เอาได้ ได้เอาหญ้าออกแล้วครับ เอาหญ้าออกแล้วก็มีลอกกาบนะครับลอยลอกลอกกาบออกไปเลยนะครับ อ้อยน่าจะอยู่ประมาณจะเข้าห้าเดือนนะครับชุดนี้ นะครับก็จะดูสะอาดนะครับถ้าเอาหญ้าออกแล้วนะครับ ฝั่งด้านนู้นยังไม่ได้เอาออกนะครับก็รอ รอไปก่อนนะครับรอมีเวลานะครับจัดการให้หมดแล้วครับ นี่นะฝนตกมาอีกแล้วครับสงสัยวันนี้จะไม่ได้ไปขายของนะครับ ถ้าฝนตกแบบนี้ผมจะเข้าสวนนะครับ เข้าสวนแล้วก็จะเอาหญ้าพวกนี้ออกให้หมดนะครับ เอาหญ้าออกให้หมดครับ เอาหญ้าแล้วก็ลอกกาบนะครับ ลอกกาบ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับผม ช่องสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืม กด กระดิ่งนะครับติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจากยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ของจังหวัดร้อยเอ็ดปีหกสองนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ